อุ้ยปิ่นเก็จมณีโพสต์ล่าสุดในไอจีอ่านแล้วสะดุ้งมากแม่ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ยังมีผู้คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากสำหรับข่าวลือ ปิ่นเก็จมณีเจ เจตรินเป็นคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่ากันแล้ว แต่นะ ตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือดังกล่าว ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันคิดไปต่างๆนานา จนกระทั่งในเวลาต่อมาได้มีชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุล ปิ่นเก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้กับคุณแม่โบ ชยาดาในงานขาวดำซึ่งได้ส่งไปในนามเกตมณีพิชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิมปิ่นเก็จมณี ในขณะที่ทางด้านเจเจตรินส่งพวงหรีดแยกไปในนามเจตรินวัฒนศิลป์ ซึ่งงานนี้ยิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกสงสัยหนักว่าทั้งคู่อาจจะเป็นคู่รักเซ็นใบหย่าจริงๆตามข่าว และไม่เพียงเท่านั้นเพราะตอนนี้ทางด้านปิ่นเก็จมณีเจเจตริน ได้ unfollow อินสตาแกรมกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียว ล่าสุดต้องบอกเลยว่าถึงกับต้องร้องอุ้ยกันเลยทีเดียวเมื่อทางด้านปิ่นเก็จมณีโพสต์ล่าสุดในไอจี อ่านแล้วสะดุ้งมากแม่โดยทางด้านปิ่นเก็จมณีได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกชายคนเล็กเจ้าสมุทร พร้อมกับได้ระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่า "A dog is the only thing on earth that love you more than he love himself" สุนัขเป็นสิ่งเดียวในโลกที่รักคุณมากกว่าที่เขารักตัวเอง